KTC งบออกมาแล้วเมื่อช่วง เย็นที่ผ่านมานะครับตอนทุ่มกว่าๆนะนะครับเรามาดูกันนะ เพื่อให้เพื่อนๆได้วางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้นะอันนี้ผม ผมน่าจะเป็นเอ่อคนพูดคนแรกป่ะนะฮะเอ่อเพื่อนๆไปวางแผนได้เลยนะสำหรับ KTC นะครับ คืองบออกมาเนี่ย <coughs> อ่า ติดลบไป สามจุด สี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรสุทธินะฮะ ดูไส้ในกันนิดนึงนะครับอ่านะครับก็เป็นรายได้นะครับที่เอ่อยังยังไม่ถ้าเป็น วาย โอ วาย เนี่ยก็ drop ลงเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเฮ้ยเฮ้ยก็ถือว่า ก็ถือว่าเก่งนะ เออก็ถือว่าเก่งนะเพราะว่า ในไตรมาสสี่เนี่ย บ้านเราปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันมันไม่มีเรื่องของโควิด เออจริงป่ะ เพื่อนๆคิดว่าไงถูกไหมเฮ้ยแต่รายได้ ในไตรมาสสี่เนี่ยเดี๋ยวเราดูแค่ไตรมาสเดียวนะ เพราะว่าอะไรคือถ้าจะไปเพื่อนๆไปดู ทั้งปีเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างเยอะเพราะว่า ปีสองพันยี่สิบเนี่ยมันโดนโควิดกระทบไปหลายไตรมาส <coughs> แต่เราอยากดูการฟื้นตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูเทียบแบบไตรมาสสี่ เทียบกับไตรมาสสามก็ได้นะครับหรือไตรมาสสี่ปีนี้เทียบกับไตรมาสสี่ปีที่แล้ว เนี่ย เฮ้ยมัน drop ลงไปแต่ drop ลงไปไม่เยอะเฮ้ยก็ถือว่า ใช้ได้นะ เออนะครับใช้ได้นะนะฮะ ส่วนตัวกำไรเองนะครับ ไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ ปีนี้นะครับไตรมาสสี่ปีนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับก็คือใกล้เคียงกันมากนะครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยด้วยต่างหากนะครับเออนะครับแต่สิ่งที่เป็น detail ข้างในเนี่ยนะครับการใช้บัตรนะฮะ เอ่อถ้าเทียบแบบถ้าเทียบถ้าเทียบแบบเอ่อปีก่อนๆเนอะปีหกหนึ่ง หกสองเนี่ยมัน drop แน่นอนนะครับการใช้บัตรเราจะเห็นเลยว่าเอ่อการใช้บัตรเนี่ย drop แน่นอนนะครับแต่ก็มีลักษณะที่เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มผงกตัวเริ่มฟื้นตัวนะอันนี้จะเป็นของช่วง ตุลาคมนะฮะพฤศจิกานะครับแล้วก็ธันวาปีหกสามนะคือไตรมาสสี่เป็นเดือนๆเลยนะครับมันติดลบน้อยลงเรื่อยๆนะครับอ่าจากเอ่อเดือนตุลาเนี่ยลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนพฤศจิกาลบสี่นะฮะแล้วก็เดือนธันวาลบสามเฮ้ยมันเห็น เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือเปล่า อืม ใช่ไหมเพื่อนๆคิดว่างั้นไหมไม่แปลกใจที่หุ้นขึ้นมาเลย <laughs> แต่โอเคเฮ้ยต้องระวังระวังนะคือมันขึ้นมาเยอะ ถูกไหม KTC มันขึ้นมาเยอะนะครับ ขึ้นมาเยอะเหมือนแบบแบบเอ่อกูกลับมาแล้วอะไรประมาณนั้น <laughs> ใช่ปะนะฮะอ่ะเดี๋ยวดู KTC นะ กลับมาแล้วเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห เดี๋ยว <laughs> ผมว่าอะไรวะเนี่ยนะฮะ กลับมาแล้วเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ ดูเป็นดูเป็น week แล้วกันนะ เพื่อนๆจะได้เห็นกราฟชัดเจนนะ โอ้โห เออมัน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  new high เกิน สองพันสิบเก้า ไปแล้วนะครับ แล้วก็เกิน สองพันสิบแปด ด้วย ซึ่งงบงบตอนนั้นปกตินะฮะ แต่ตอนนี้ความคาดหวังเนี่ยขึ้นไป peak เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าเอ่ออาจจะขายบางส่วนเพื่อเก็บกำไรออกมานะครับ หรือขายทุนออกมาก็ได้นะครับ เพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะเนาะนะครับ แล้วใครที่เล่นสั้นอาจจะต้องระวังนะครับเนาะก็วางแผนให้ดีนิดนึงนะ แต่ถามว่ากราฟเนี่ยเสียทรงไหมยัง sideway นะครับนะมีจุดเอ่อ selling climax ไปทีนึงนะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับเอ่อมกราแต่ก็ยังไม่ลงนะฮะก็ยังแข็งอยู่นะครับ งบออกมาก็ยังดูแบบไม่เท่าไหร่นะอาจจะต้องดูสักสองวันเดี๋ยวอาจจะแบบ test ทิสแบบทิสโก้แบบลงวันเดียวแล้วขึ้นต่ออะไรเงี้ยนะครับนะก็เอ่อใครที่เล่นสั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องวางจุด cut loss ดีๆนะครับวางจุด stop ดีๆนะครับเนาะนะถ้าเราอยู่แบบโซนบนนะครับโซนล่างเนี่ยผมว่าชิวๆนะชิวๆไปก่อนนะครับเนาะเออนะไม่รู้ว่าบอทยังมองได้ไหมนะฮะอืมบอทบอกตีไม่ได้ฮะ <coughs> มันเขียวมาตั้งแต่นู้นนะฮะเอ่อแถวแถวสามสิบกว่านะนะครับ นี่ก็ล่อไปแบบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะนะครับ ก็บอทมองแนวที่ควรจะไม่ควรหลุดนะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหกศูนย์ นะครับ ก็อาจจะต้องดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ <coughs> เนาะนะครับ โอเคนะ KTC นะครับเอ่อตัวตัวเลขตัวเลข เอ็น พี แอล นะครับ ก็เอ่อดูดีขึ้นนะครับนะสำหรับตัว เอ็น พี แอล เนาะจาก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็นเอ่อ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะใน เอ็น พี แอล ต่อเงินเงินให้สินเชื่อนะครับ ก็ถือว่าถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ ก็ดูดูจะฟื้นฟื้นนะฮะดูจะฟื้นฟื้นนะครับ